สวัสดีครับ มามาพี่น้องกินข้าวเหนียวมะม่วงครับ ข้าวเหนียวมะม่วงแซ่บเหมือนกันเนี่ยมา หวาน กะทิอร่อยมากเลยรอบ สุดยอด มันมากมะม่วงสองลูก อร่อยมาก
สิบเจ็ดสิบเก้าโหนั่งเขาก่อนนะทำไปทำไมใกล้นะ ขับรถอะไร ขับรถอะไรด้วยแหละ น้องว่า ขับรถอะไรน้องว่า ฮัลโหล ฮัลโหล แบบสองขาแล้ว เออ ทำข้าว ไปญี่ปุ่น ว้าว ทำมาลูก แล้วก็ ก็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  แล้ว ก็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  ก็ก็ก็จะน่ะ ลูกไปคือสกาวไอ้ ที่ตอนนี้ไหวตัวสอนที่ผมเนี่ยไหม ก็ที่ไม่หยิบปืนนี่นะที่ไม่หยิบ
เมื่อหลอด
เออ ที่ปืนได้